สินค้าอะไรที่ประเทศไทย ที่พวกเราเคยเป็นตัวธงที่ลูกค้าชอบ เอามาปัดฝุ่นได้ไหมครับ เพราะการที่เรามา เอาสิ่งที่ลูกค้าเคยนิยมเนี่ยเขามีสาวกอยู่แล้วเนี่ย เอามาทำใหม่ มาทำให้มันโมเดิร์นขึ้นเอามาทำให้มันทันสมัยขึ้น มันก็อาจจะเป็นการสร้าง ทางเลือกให้กับลูกค้า หลายๆคนนะครับ อาจจะคิดว่า แบรนด์เดิมเนี่ยไม่ต้องเอามาหรอกมันเสียหายแล้วไปสร้างแบรนด์ใหม่เลยดีกว่า วันนี้การจะสร้างแบรนด์ใหม่มันไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะแบรนด์ใหม่มันจะต้องมาพร้อมกับการต้องแข่งขันกับแบรนด์ต่างๆที่อยู่ในตลาดวันนี้ แต่ถ้าแบรนด์เก่าเราเนี่ย เรามีสาวกที่เขาชอบสินค้าอะไรและเราก็ไปวิเคราะห์และก็ดึงบางสินค้านั้นขึ้นมาทำตลาดใหม่ มันอาจจะทำให้ลูกค้าที่รอคอยสินค้าเหล่านี้ จะตัดสินใจกลับมาซื้อสินค้าเหล่านี้ไปใช้บริการ เหมือนกันครับนักท่องเที่ยวสมัยก่อนเนี่ยเขามาประเทศไทยเขาชอบไปที่ไหน ประเทศไทยควรที่จะกลับไปมองและไปดึง สถานที่ท่องเที่ยวเหล่านั้น กลับมาทำให้มันบูมสิครับ เพราะภาพในอดีตทำไมคนถึงต้องอยากมาสถานที่แบบนั้น มันต้องมีสิ่งที่ดึงดูดใจ แต่วันนี้ถ้าพวกเราจะเดินหน้าอย่างเดียวโดยที่ไม่เคยมองของเก่าในอดีตเลยว่า จุดที่ลูกค้า มาเที่ยวจุดที่ลูกค้าสนใจคืออะไรนี่ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาส เพราะการเดินหน้ามันบอกความสำเร็จไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาวันนี้ ลูกค้าจะชอบหรือไม่ แต่สิ่งที่ลูกค้าเคยประทับใจในอดีตมันบอกแล้วครับว่านี่คือสิ่งที่เขาตัดสินใจและเขาบอกว่าเขาชอบสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์มา ท่านผู้ชมลองคิดตามผมว่า ถ้าเอาไปประยุกต์กับการบริหารประเทศวันนี้ ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์หลายๆด้าน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็นั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ ด้านหลังผมก็เป็นบ่อน้ำ มีกระชังเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็มีการปล่อยปลาลงไปในบ่อ เพราะฉะนั้นปลาจะมีทั้ง นอกกระชังและในกระชังนะครับ ก็ค่อยๆเลี้ยงไปนะครับ มีเงินก็ซื้อหัวอาหารมาหว่านให้นะครับ วันไหนไม่ได้มาก็ไม่ได้ให้ ก็เลี้ยงตามสภาพก็เลี้ยงตามกำลังต้นทุนของเรานะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปบีบตัวเองนะครับ ว่าจะต้องหาอาหารมาให้มันกินเท่านู้นเท่านี้นะครับ ถ้าเรายังไม่พร้อมก็เลี้ยงไปตามสภาพ ก็ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับถ้ามันอยู่กับธรรมชาติมันก็จะอาศัย การอยู่รอดของมัน ด้วยการที่จะเรียนรู้ เอาตัวรอดจากธรรมชาติที่มันอยู่ มันก็เหมือนกันกับพวกเรานี่แหละครับ ในวันที่พวกเรายากลำบาก พวกเราก็ต้องประคับประคองตัวเองให้ผ่านพ้นไปได้ หลายๆคนก็อาจจะเครียด ก็ให้กำลังใจนะครับให้มองซะว่า มันคือธรรมชาติของคนที่ต้องเจอ เพราะฉะนั้นวันไหนหนัก ก็รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว วันไหนเบาก็ได้พักผ่อนก็คิดแบบนั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชมนะครับอยากที่จะให้ผมช่วยวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ สำหรับประเทศไทยวันนี้ การทำมาค้าขายยากมาก พี่น้องประชาชนควรที่จะทำอย่างไรดี ประเทศชาติจะเอาอะไรมาแข่งขันกับชาวโลกเขา จะสร้างรายได้จากตรงไหน ประชาชนถึงจะได้ลืมตาอ้าปากได้สักที วันนี้นะครับผมว่าใครที่เข้ามาทำงาน ถ้าไม่เป็นนัก วางแผน นักวิเคราะห์ที่ดี การที่จะมาแก้ไขปัญหาประเทศไทยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ปัญหาของประเทศไทยเอง ก็ไม่ใช่ว่าปัญหาที่ไม่ใช่ไม่มีทางออกและไม่มีทางแก้ เพียงแต่ว่า วันนี้ คนที่เข้ามาทำงานบริหารบ้านเมือง สามารถที่จะแสดง ผลงานตัวเองออกมาได้หรือไม่นะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากที่จะบอกพวกเราหรือเล่าให้พวกเราฟัง ผมอยากให้พวกเราย้อนกลับไปมองในอดีต หลายๆสินค้า วันหนึ่ง เจริญเติบโตอย่างมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนะครับ โทรศัพท์มือถือที่ ยี่ห้อที่ดังและมีส่วนแบ่งการตลาดอันดับหนึ่งของโลกนั่นก็คือโนเกีย สมัยผมเริ่มรับราชการนี่โนเกียดังมากนะครับตั้งแต่ผมเรียนแล้วนะครับจบมาทำงานก็เก็บเงินซื้อโนเกีย 3310 นะครับ ถ้าเป็นคนที่มีตังหน่อยก็จะมีตระกูล N นะครับ N95 อะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่มีเงินหรอกครับซื้อได้แค่ โนเกีย 3310 แต่อยู่มาไม่นานนะครับ หลังจากที่สตีฟ จ็อบส์เปิด สมาร์ทโฟนที่สามารถเลื่อนสไลด์หน้าจอได้ไม่ต้องมีปุ่มกด สามารถดูหนังฟังเพลงได้ผ่านโทรศัพท์ได้นั่นก็คือ iPhone ก็ทำให้ โทรศัพท์มือถือที่เป็นรุ่นดั้งเดิมรุ่นปุ่มกด ไม่ว่าจะโนเกียหรือยี่ห้อไหนๆในโลกก็เริ่มที่จะ ขายได้น้อยลง จนผลสุดท้าย โทรศัพท์มือถือโนเกียก็หายจากโลกนี้ไป หรือจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับฟิล์มถ่ายรูปนะครับ สมัยผมเป็นนักศึกษาสมัยผมยังเป็นวัยรุ่นนะครับ พวกเราก็จะใช้กล้องที่เป็นฟิล์ม ยี่ห้อที่ดังมากอันดับหนึ่งของโลกเลยก็คือฟิล์มสีโกดัก แต่หลังจากที่ ระบบการถ่ายรูปเปลี่ยนมาใช้กล้องถ่ายรูป กล้องที่ใช้ฟิล์ม ก็ไม่ได้มีความจำเป็น ผลสุดท้ายโกดักก็ไม่ได้มีสินค้าที่ มันอยู่ในยุคที่เปลี่ยนผ่านหรือสินค้าที่ จะมีเทคโนโลยีที่ไม่ต้องใช้ฟิล์ม ฟิล์มสีโกดักก็ค่อยๆหายไปจากโลกนะครับ การที่ผมมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังถึงประวัติการหายไปของสินค้าเพราะอะไรครับ วันนี้พวกเราลองกลับมามองประเทศไทย ประเทศไทยอดีตเนี่ย เราเป็นอันดับหนึ่งของการส่งออกข้าว เราเป็นอันดับหนึ่งการส่งออกยางพาราเราเป็นอันดับหนึ่งการส่งออกทุเรียน เราเป็นอันดับหนึ่ง ในการส่งออกสินค้า กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์หลายๆตัว เราส่งออกรถยนต์ ไปยังต่างประเทศเป็นจำนวนมากเพราะว่าประเทศไทยในยุคที่ผ่านมา จะถูกเรียกว่าดีทรอยต์แห่งเอเชีย สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทย ได้รับการยอมรับ ติดลำดับต้นๆของประเทศที่ คนทั้งโลกอยากมาเที่ยว แต่วันนี้ภาพเหล่านี้ชื่อเสียงเหล่านี้ มันกำลังเริ่มหายไปจากประเทศไทย เราสูญเสียการเป็นผู้นำในการส่งออกข้าว เรากำลังสูญเสียการเป็นผู้นำ ในการส่งออกสินค้าเกษตรหลายๆตัว เรากำลัง มียอดขาย จากการส่งออกรถยนต์ที่ใช้น้ำมันน้อยลง ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ของไทยที่ส่งออกไปก็เริ่มล้าหลัง โรงงานก็เริ่มปิดตัว เกิดการย้ายฐานการผลิตต่างๆภาคการท่องเที่ยววันนี้สถานที่ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวลดน้อยลงไปเป็นจำนวนมาก มันเกิดการแย่งชิงลูกค้ากันหลายๆประเทศ ที่เขามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือไต้หวันอะไรก็ดีนะครับเวียดนาม วันนี้กลับส่งเสริมและทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าไปยังประเทศต่างๆเหล่านี้ ถ้าวกกลับมายังประเทศไทย แล้ววันนี้พวกเราจะเอาอะไรเป็นจุดขายครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมมอง และคิดตาม ถ้าในเชิงของธุรกิจวันนี้ รถยนต์น้ำมัน มันล้าหลังแล้ว ตอนนี้รถไฟฟ้ารถ EV ขึ้นมาแทนรถไฮบริดขึ้นมาแทน โทรศัพท์มันเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเกือบหมดละ กล้องถ่ายรูป วันนี้ มันเป็นกล้องถ่ายรูป ที่ใช้ผ่านโทรศัพท์ สถานที่ท่องเที่ยว วันนี้ ทั้งโลก ก็เน้นที่จะส่งเสริมให้ ประเทศตัวเองเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อนำเงินตราเข้าประเทศ เราจะเห็นใช่ไหมครับว่าวันนี้ คนที่จะอยู่ได้คือคุณต้องมีนวัตกรรมใหม่ คุณต้องมีเทคโนโลยีใหม่ๆ คุณต้องมีสินค้าใหม่ๆเดี๋ยวประเทศไทยเราล่ะ ถ้าเรามองไปถึงนวัตกรรม เราไม่ได้มีนวัตกรรมใหม่อะไรเลย แล้วเราจะเอาสินค้าใหม่ที่ไหนไปขายให้กับโลกนี้ ท่านผู้ชมมองเห็นอนาคตของประเทศไทยอย่างไร แล้วการที่เราไม่ได้มีนวัตกรรมหรือผลิตผลอะไรผลิตภัณฑ์อะไรที่พอที่จะแข่งขันได้ แล้วประเทศชาติจะมีรายได้จากตรงไหน แล้วคนที่จะมาทำหน้าที่เพื่อบริหารประเทศจะแก้ไขปัญหา จากตรงนี้อย่างไร นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องคิดนะครับ แล้วถ้าความคิดผมล่ะ ผมอยากจะเสนอไอเดียอะไร วันนี้ประเทศไทยเนี่ย ถ้าจะให้เราไปคิดนวัตกรรมผมว่าวันนี้เราคิดไม่ทันใครหรอกครับ เพราะว่า นวัตกรรมมันต้องเกิดจากองค์ประกอบหลายๆส่วน และวันนี้ประเทศไทยเอง supply chain ที่จะมาสนับสนุนให้เกิดการผลิตสินค้าที่มีเทคโนโลยีสูง พวกเรายังไม่ได้ถึงขั้นนั้น เราจะไปเทียบกับจีนไม่ได้เราไปเทียบกับอเมริกาเทียบกับ ยุโรปญี่ปุ่นอะไรเราเทียบเขาไม่ได้ แต่เราจะเอาจุดแข็งอะไรล่ะแล้วเราจะเอาอะไรล่ะกลับมาฟื้นประเทศ สิ่งที่ผมมองเห็นคืออะไรรู้ไหมครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองมองกลับมาในผลิตภัณฑ์ตัวที่ผมพูด ผมพูดถึงโทรศัพท์โนเกีย ผมพูดถึงฟิล์มสีถ่ายรูปโกดัก ผมพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่า โนเกียเอง กลับไปเอาสินค้าตัวธงที่มี ความต้องการ มีสิ่งที่ลูกค้าอยาก เอากลับมา ให้นึกถึงเหมือนกับตัวเองอยู่ในยุคนั้น ยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์ 3310 โนเกียก็เคยเอาสินค้าเหล่านี้ออกมาทำตลาดนะครับ โดยการที่มาปรับปรุงฟังก์ชันมาพัฒนาอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็สามารถขายได้ในกลุ่มของคนที่เป็นสาวกโนเกีย 3310 นะครับ และสินค้าเหล่านี้ ทุกวันนี้ผมว่าน่าจะยังอยู่ในตลาดนะครับ แต่เพียงแต่เขาไม่ได้ present ในประเทศไทยแต่อาจจะไปเปิดตลาดที่ประเทศอินเดียอะไรแบบนี้นะครับ เพราะยังมีกลุ่มที่เป็นสาวกที่ยังชอบโทรศัพท์แบบนี้ หรือจะเป็น บริษัทโกดักเองนะครับ ก็มีรายงานออกมาว่าโกดัก ได้เริ่ม มีการทำกำไรจากการที่ เอาสินค้าคือกล้องถ่ายรูปที่ใช้ฟิล์มเนี่ยกลับมาย้อนยุคกลับมาเปิดตัวแต่ทำให้มันทันสมัยขึ้นทำให้คนนึกถึงอารมณ์ของการถ่ายรูปโดยการกดชัตเตอร์และได้ยินเสียงชัตเตอร์ และเกิดการล้างฟิล์ม อะไรต่างๆนะครับโกดักได้พัฒนาขึ้น มีรายงานออกมาว่าโกดักสามารถสร้างรายได้และมีกำไรจากกล้องถ่ายรูปที่ใช้ฟิล์มและการจำหน่ายฟิล์มโกดักนะครับ หรือจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย วันนี้พวกเราลองกลับไปมองไหมครับว่า อดีตแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ย มีอะไรที่เป็นแหล่งที่คนนิยมบ้าง เราไปดึงมันออกมาเราไปขุดมันออกมา แล้วมาปัดฝุ่นดีไหมครับ สินค้าอะไรที่ประเทศไทย ที่พวกเราเคยเป็นตัวธงที่ลูกค้าชอบ เอามาปัดฝุ่นได้ไหมครับ เพราะการที่เรามา เอาสิ่งที่ลูกค้าเคยนิยมเนี่ยเขามีสาวกอยู่แล้วเนี่ย เอามาทำใหม่ มาทำให้มัน modern ขึ้นเอามาทำให้มันทันสมัยขึ้น มันก็อาจจะเป็นการสร้าง ทางเลือกให้กับลูกค้า หลายๆคนนะครับ อาจจะคิดว่า แบรนด์เดิมเนี่ยไม่ต้องเอามาหรอกมันเสียหายแล้วไปสร้างแบรนด์ใหม่เลยดีกว่า วันนี้การจะสร้างแบรนด์ใหม่มันไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะแบรนด์ใหม่มันจะต้องมาพร้อมกับการต้องแข่งขันกับแบรนด์ต่างๆที่อยู่ในตลาดวันนี้ แต่ถ้าแบรนด์เก่าเราเนี่ย เรามีสาวกที่เขาชอบสินค้าอะไรและเราก็ไปวิเคราะห์และก็ดึงบางสินค้านั้นขึ้นมาทำตลาดใหม่ มันอาจจะทำให้ลูกค้าที่รอคอยสินค้าเหล่านี้ จะตัดสินใจกลับมาซื้อสินค้าเหล่านี้ไปใช้บริการ เหมือนกันครับนักท่องเที่ยวสมัยก่อนเนี่ยเขามาประเทศไทยเขาชอบไปที่ไหน ประเทศไทยควรที่จะกลับไปมองและไปดึง สถานที่ท่องเที่ยวเหล่านั้น กลับมาทำให้มันบูมสิครับ เพราะภาพในอดีตทำไมคนถึงต้องอยากมาสถานที่แบบนั้น มันต้องมีสิ่งที่ดึงดูดใจ แต่วันนี้ถ้าพวกเราจะเดินหน้าอย่างเดียวโดยที่ไม่เคยมองของเก่าในอดีตเลยว่า จุดที่ลูกค้า มาเที่ยวจุดที่ลูกค้าสนใจคืออะไรนี่ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาส เพราะการเดินหน้ามันบอกความสำเร็จไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาวันนี้ ลูกค้าจะชอบหรือไม่ แต่สิ่งที่ลูกค้าเคยประทับใจในอดีตมันบอกแล้วครับว่านี่คือสิ่งที่เขาตัดสินใจและเขาบอกว่าเขาชอบสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์มา ท่านผู้ชมลองคิดตามผมว่า ถ้าเอาไปประยุกต์กับการบริหารประเทศวันนี้ ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์หลายๆด้าน ผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อประเทศชาติก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ